คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับการ MOU พัฒนาหลักสูตร และบุคลากรไทยจีน สาขาวิชาการจัดการเทคโนโลยีดิจิทัล พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ข้ามพรมแดนไทยจีนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรวิช จันทร์ฉายนะคะ คณบดีวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สิริกร สันติโรจนกุลนะคะ หัวหน้าหน่วยดิจิทัลคอมเมิร์ซ จากวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมช.ค่ะ ได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาหลักสูตร และบุคลากรไทยจีนร่วมกันนะคะ ในโครงการวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเทคโนโลยีดิจิทัล หรือว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ข้ามพรมแดนไทยจีน ร่วมกับสถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศูนย์ China Intelligence Center โดยคุณเหลียนเชนนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันขงจื่อ พร้อมด้วยคุณไล่หลิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนพิเศษ แม่โขงล้านช้าง และโครงการวิจัย ภายใต้ชุดโครงการ การสร้างผู้ประกอบการเชิงดิจิทัล ภายใต้การสนับสนุนของแผนงานคนไทย สี่จุดศูนย์ โดยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดตั้งสาขาวิชาการจัดการเทคโนโลยีดิจิทัลนี้ค่ะ สำหรับจุดเด่นของหลักสูตรวิทยาศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเทคโนโลยีดิจิทัลนี้นะคะ เป็นหลักสูตรที่จะช่วยให้ทุกสาขาอาชีพค่ะ สามารถที่จะต่อยอดเรียนรู้เชิงทักษะดิจิทัล และก็ดิจิทัลแพลตฟอร์ม เพื่อกลายเป็น สตาร์ทอัพ หรือว่า Digital Workforce นะคะ ได้ในอนาคต อีกทั้งในส่วนของสถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถาบันที่มีความทันสมัย นอกเหนือจากการทำหน้าที่เผยแพร่วัฒนธรรม ภาษาจีน ในแบบของ traditional แล้วนะคะ ซึ่งทางสถาบันขงจื่อก็ยังมองเห็นความสำคัญต่อการสร้าง Digital Workforce ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อเรียนรู้แพลตฟอร์ม e-commerce และการตลาดออนไลน์โดยใช้ภาษาจีนเป็นสื่อกลางด้วยค่ะ โดยได้ร่วมกับวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ในการจัดประกวดการทำสื่อการตลาดออนไลน์สินค้าไทยบุกตลาดจีน ซึ่งเป็นการจัดมาอย่างต่อเนื่องถึง ห้า ปีนะคะ โดยครั้งล่าสุดค่ะ ได้ชื่อว่าจงชิงคัพนะคะ ที่มีนักศึกษาจากภาควิชาภาษาจีน และคณะบริหารธุรกิจ จากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อย คนเลยทีเดียวค่ะ เข้าร่วมการแข่งขันนี้นะคะ จึงเชื่อว่าหลักสูตรนี้นะคะ ที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี สถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะเป็นก้าวแรกนะคะในกระบวนการสร้าง Project Manager หรือว่าผู้จัดการโครงการที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของบุคลากร ที่มีทั้งภาษาจีน ภาษาไทย และทักษะภาษาดิจิทัล เพื่อการค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ โดยมีคุณจักรีเตจาวารี ผู้อำนวยการหน่วยบริหารจัดการ และส่งมอบผลลัพธ์แผนงานคนไทย สี่จุดศูนย์ และผู้มีเกียรติร่วมเป็นสักขีพยานนะคะ ซึ่งก็ได้จัดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ค่ะ ณ อาคารศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ cmu Podcast